พี่จะมาดูดวงแล้วก็ให้การตัดสินใจว่าขออนุญาตก้าวล่วงนะคะ ปู่ปาริจิตนะคะรู้สึกว่าแย่งกันเหลือเกินนะคะว่าปาริจิตนี่เป็นของใครนะคะต้องมีการตัดสินกันแล้วพี่ขอ เขาเรียกอะไรล่ะ อนุญาต ตัดสิน เพราะพี่คิดว่าพี่เป็นคนแรกที่ถมดิน คนแรกที่ถมดินนะคะแล้วก็พี่ก็จะมีสิทธิ์นิดหน่อยในหางพี่ก็สามารถบอกได้ว่า ปู่ปาริจิตเป็นของใคร ไอติมค่ะไอติมค่ะไอติมค่ะไอติมถั่วนะคะมีไอติมมะพร้าวไอติมกะทินะคะไอติมค่ะไอติม ไอติม จบมะตูมจะมีผัวไหมคะเดี๋ยวให้ดูให้มะตูมจะมีผัวไหมนะเดี๋ยวโอ้มันลึกตีมันลึกตีเราจะต้องทำการถามมันก่อนว่า มะตูม นุชนีจะมีผัวเป็นตัวเป็นตนไหมนะกอดกอดน้องนิดน้องนิดจะให้มันกอดเยอะน้องนิดเดี๋ยวเปลืองตัวนี่พี่ดูได้เลยนะเนี่ย นี่มันจะต้องเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวต้องดูดวง น้องนิดสวัสดีนะจ๊ะแทนสวัสดีค่ะลูกแก้วลูกนี้เท่าไหร่ครับพี่999 บาทค่ะนะคะลูกใหญ่กว่าลูกใหญ่กว่าแถวนี้นะคะ ลูกแก้วนี้นะคะเป็นลูกแก้วที่ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้นะคะไม่ลอกไม่ดำเป็นลูกแก้วแท้แล้วลูกแก้วปลอมเป็นยังไง ลูกแก้วปลอมคืออะไร ลูกแก้วก็คือลูกแก้วปะ มันมีลูกแก้วปลอมด้วยเหรอ เกิดมาไม่เคยเห็นลูกแก้วปลอมเลยเคยเห็นแต่ทองปลอม เดี๋ยวมันจะลืมมุกลืมมุกลืมมุก ลืมมุกต้องหามาตูมก่อนหามาตูมหาผัวมาตูมก่อนหาผัวมาตูมหาผัวมาตูมนะโอ้โหหอยอ้าวหอยอุ๊บซีพาวเวอร์มาแล้วปลาต้องโกจีบนมมาแล้วจีบนมเท่ยางแมวมาแล้วสงครามก็มานะครับโอ้เดี๋ยวต้องจิ้มแล้วเอาผัวคนไหนดีออนไลน์ก็ นึกไว้ทุกนาที นะคะงูนะก็เริ่มเข้ามาแล้วสงครามสวัสดีทั้ง40คนนะคะพี่ขอตัดสินว่า มะตูมมีผัวนะคะถ้ามะตูมไม่มีผัวมะตูมไม่สามารถมีลูกได้แสดงว่ามะตูมต้องเคยมีผัว น่ารักไหมล่ะจ๊ะที่รักจ๋าฮะมะตูมต้องเคยมีผัวถ้ามะตูมไม่มีผัว นะ มะตูมก็ไม่มีลูก ถ้าลูกมะตูมไม่มีเมียมะตูมก็ไม่มีชานมไข่มุก ตัดสิน มีผัวเป็นตัวตนแต่ตอนนี้ไม่รู้ผัวไปไหนโอ้ยผัวมันอยู่บ้านหลังเก่า <laughs> พี่แต้วอย่าเอาสั่นกระดิ่งเดี๋ยวหมูน่าจะกระโดดแกเป็นควายเหรอนะไม่สั่นกระดิ่งใช่ไหมได้ ดู อันนี้ไม่ค่อยดัง ไหนวะไอ้แป๊บๆตัวนี้ อ่ะ ทีนี้ใครอีกใครอีกใครอีกถ้าไม่มีพี่แต้วแล้วทุกท่านห้องอามีเนียมาแล้วนะคะอุ้ยแม่นอยู่แล้วค่ะดูหน้าตาสิมีหน้าเป็นอาวุธนะคะถ้าไม่ คิดดูว่าลูกแก้วเนี้ย ถ้าใครสนใจนะคะมันจะแม่นมากเลยนะคะถ้าใครสนใจ ลูกละ199 บาทนะคะ199นะคะไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้ขายให้ใครก็ไม่มีใครเอานะตัวนี้นะคะถ้าสมมติว่ากลางคืนนะคะมันจะเป็นดาวอยู่บนนี้นะคะถ้าใครไอ้นี่นะ ถ้าใครแบบกำลังมองหาดาวอยู่เลยนะ ยาฮูยาฮูดาวตายาฮูนะคะ เขาเรียกปันดาว ถ้าเห็นไอ้นี่อยู่ในห้องนะโอ้โหชีวิตจินตนาการล้ำเลิศมันจะคิดว่ามันอยู่บนอวกาศ อวกาศ นะเดี๋ยวพี่จะมาพูดเรื่องนี้ให้ฟัง